วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวหัวหิน แบบไม่เดินริมทะเล แต่จะพาไปไหว้พระถึง เก้า วัด เพื่อเสริมสิริมงคล มาดูกันว่ามีวัดอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่วัดแรกวัดเขาตะเกียบ ตั้งอยู่บนเขาตะเกียบในตำบลหนองแกไม่ไกลจากตัวเมือง ไฮไลท์ของที่นี่คือมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือประดิษฐานอยู่ทางลงทะเล ชาวไทยเชื้อสายจีนจะชอบไปมาก ในวัดมีน้องลิงอยู่เยอะ แต่น้องชินคนไม่ทำอันตราย และบนเขายังมีเจดีย์เมื่อขึ้นไปสามารถมองวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา
I feel scared, unprepared, lacking passion, lacking flair. I feel shy, don't know why everyone else does it right.
วัดที่สอง วัดเขาลั่นทม ตั้งอยู่ตำบลหนองแกไม่ไกลจากวัดเขาตะเกียบ เป็นวัดที่สงบ ภายในพระอุโบสถมีพระประธาน และรอบๆตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่วาดด้วยสีสันสดใส
And anyone can see I've got no rhythm.
วัดเขาไกรลาด วัดที่สาม ติดกับวัดเขาลั่นทม ตัวอุโบสถตั้งอยู่บนเขา แต่บอกเลยบรรยากาศด้านบนทำให้หายเหนื่อย มีมุมถ่ายรูปเยอะ และยังสามารถมองเห็นวิวทะเล บอกเลยว่าสวยมาก ตอนนี้วัดกำลังบูรณะ แต่สามารถไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ
Only gets worse over time.
ต่อมาวัดหนองแก เป็นวัดที่สงบ คนไม่พลุกพล่านเหมือนวัดใหญ่ๆ ภายในวัดร่มรื่น มีองค์พระพิฆเนศให้ทุกท่านได้ไปขอพร และในทุกปีมีการจัดงานประจำปี สามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ
You've got your way, I've got mine.
วัดที่ห้า วัดพุทธชัยโย เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นชื่อเสียงของเมืองหัวหิน เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขาเล็กๆ บรรยากาศปลอดโปร่ง เงียบสงบ เหมาะแก่การทำบุญอย่างยิ่ง มีอุโบสถที่สวยงาม สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ วัดที่หก วัดเขาใหญ่อรุณบุญยราช เป็นอีกหนึ่งวัดที่สงบ และมีอุโบสถที่สามารถให้นักท่องเที่ยวได้ไปกราบไหว้ ภายในมีการตกแต่งจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงาม และมีพระนอนให้ได้สักการะด้วยค่ะ วัดที่เจ็ด วัดเขาสนามชัย เป็นวัดที่อยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองไม่ไกลมาก ด้านบนประดิษฐานเจดีย์สามารถมองวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ระหว่างทางไปเจดีย์มีต้นไม้ ดอกไม้ และคำสอนต่างๆ เป็นเครื่องเตือนสติเป็นระยะระยะ แต่ระวังมดนิดนึงนะคะ วัดเขาสนามชัยถือว่าเป็นวัดที่มีความสงบและร่มเย็นอีกหนึ่งวัดค่ะ วัดที่แปด วัดเขาเต่า เป็นวัดที่ติดกับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ไฮไลท์ของที่นี่คือมีศาลากลางน้ำให้ได้เข้าไปไหว้พระและให้อาหารปลา ถือเป็นอีกวัดที่มีความสงบและมีความเป็นธรรมชาติค่ะ วัดสุดท้ายวัดถ้ำเขาเต่า ถือเป็นวัดชื่อดังใกล้ชุมชนอีกหนึ่งแห่ง วัดติดกับทะเลสามารถชมวิวทะเลได้แบบสุดลูกตา ที่สำคัญมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐาน และมีจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถสำรวจได้อีกเยอะ อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยทีเดียว สำหรับ เก้า วัดในตัวเมืองหัวหิน บอกเลยยังมีอีกเยอะ แต่ทุกคนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ